สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์นะคะสำหรับสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนที่เราจะให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนต่างๆ หรือว่าเราจะให้สูตรบำรุงต่างๆ แก่ต้นไม้ของเราเนี่ย เราต้องรู้สิ่งนี้ก่อนที่จะให้ค่ะ หลายๆคนถามดาวกันมานะคะ ว่าสูตรนี้ใช้กับต้นนี้ต้นนั้นได้หรือเปล่า จริงๆแล้วเราต้องรู้เลยนะคะ ว่าวัตถุประสงค์ที่เราต้องการได้จากต้นไม้ของเราเนี่ยคืออะไรค่ะ เวลาเราทำปุ๋ยฮอร์โมนต่างๆบำรุงเนี่ยจะได้ตรงกับวัตถุประสงค์ของเรานะคะ สำหรับตัวอย่างฮอร์โมนต่างๆ หรือสูตรบำรุงต่างๆ ที่จะมาแชร์วันนี้นะคะ ขอบอกว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ดูกันนะคะ และนี่นะคะก็เป็นสูตรต่างๆที่เรานำเสนอกันค่ะ อย่างถ้าใครเนี่ยมีวัตถุประสงค์หรือต้องการจะให้ต้นไม้ของเรานะคะ แตกกิ่งแตกก้านเร่งการเติบโตนะคะ ก็สูตรนี้เลยค่ะ ใบดกใบใหญ่นะคะ น้ำหมักขี้วัวค่ะ หรือว่าถ้าใครทำเป็นฮอร์โมนนะคะ ก็ทำเป็นพวกฮอร์โมนนมสดนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ใบสวยแล้วก็เร่งโตด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำหมักขี้วัวที่ ทุกบ้านควรมีติดไว้เลยนะคะ ใช้ประจำได้เลยค่ะ อย่างที่สองนะคะ อย่างที่สองนะคะก็คือใครที่ต้องการเร่งดอกค่ะ เร่งดอกอยากให้ติดดอกดกดอกเยอะนะคะ ก็คือสูตรนี้เลยที่เรานำเสนอเนี่ยก็เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะ เติมด้วย ผงชูรสค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเร่งดอกดีมากๆค่ะ เราใส่ไม้ดอกไม้ผลนะคะ ดีมากๆเลยเร่งดอกเร่งผลนะคะ เนี่ยผงชูรสประมาณ1ช้อนชานะคะ ใส่น้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวอันนี้เราตักใส่แก้วมาให้ดูนะ จริงๆแล้วก็อยู่ในกระแป๋งนะคะ ก็คือน้ำซาวข้าวประมาณ 4-5 ลิตรนะคะ ใส่ ผงชูรสนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ หรือว่า1ช้อนชาก็ได้ใส่ลงไปนะคะ ผสมคนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปรดนะคะ หรืออาจจะทำเป็นฮอร์โมนไข่ก็ได้เหมือนกันค่ะสำหรับ ใครที่ต้องการเร่งดอกเร่งผลนะคะ ก็วิธีนี้เลยค่ะ ส่วนวิธีต่อไปนะคะก็คือใครที่ต้องการนะคะ ไล่กำจัดเพลี้ยแมลงต่างๆที่มารบกวนต้นไม้ของเรานะคะ วันนี้เราก็นำสูตรนี้มาให้ดูค่ะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะเป็นเนี่ยค่ะ อันนี้เป็น ยาเส้นนะคะ ยาเส้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยช่วยขับไล่แมลงดีมากๆเลย แล้วก็ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นกระเทียมนะคะ กลิ่นฉุนของกระเทียมก็คือไล่เพลี้ยแมลงได้ดีนะคะ วิธีทำเราก็เนี่ยค่ะ ใช้ยาเส้นนะคะ น้ำเปล่าค่ะ หรือบางคนอาจจะนำไปต้มก็ได้ แต่อันนี้เราแช่ทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ เสร็จแล้วสีเขาก็จะเข้มขึ้นนะคะ ทีนี้เราก็สามารถเอาไปใช้ได้ วิธีการใช้ก็เอาไปกรองเสร็จแล้วก็เอาไปฉีดพ่นต้นไม้ของเราได้เลยค่ะ หรือว่าใครสะดวกวิธีไหนนะคะ เราทำคลิปกำจัดเพลี้ยแมลงไว้เยอะมากๆ ก็ตามไปดูแล้วก็นำไปใช้ได้เลยค่ะ และวิธีนี้นะคะที่เราทำไว้เนี่ยเป็นน้ำปูนใสค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็ช่วยในเรื่องป้องกันพวกเชื้อราต่างๆนะคะ ในต้นไม้ของเราค่ะ ตัวนี้ก็ทำเก็บไว้ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ร่วมกับฮอร์โมนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่นะคะ หรือว่าอาจจะใช้รวมกับพวกน้ำหมักต่างๆ ที่เรานำเสนอไปก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้รวมได้ทุก การบำรุงได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีง่ายๆที่เรามาแนะนำกันนะคะสำหรับใครที่ต้องการที่จะบำรุงต้นไม้เราก็ต้องรู้นะคะว่าเรามีวัตถุประสงค์อะไรนะคะ แล้วก็ต้นไม้ของเราเนี่ยต้องการอะไรเราก็บำรุงให้ตรงจุดนะคะ แค่นั้นเองค่ะ ต้นไม้ของเราก็จะงามแล้วก็อยู่กับเราไปนานแสนนานเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราบอกเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ จะได้มีต้นไม้งามๆนะคะ อยู่ติดบ้านไปนะคะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ